เป็นไงครับอาจารย์ผลงานมิกซ์สปาร์ค มิกซ์สปาร์คได้ดอกไหมมิกซ์สปาร์คอ่ะ อุตส่าห์วางใจเนี่ย
โน่โน่โน่ตุ่มตามมา
ไหนดูดิ
นี่นี่นี่
โอ้อันนี้มิกซ์สปาร์คนะครับเราทดสอบมิกซ์สปาร์คของบริษัทนูตาแพนซึ่งอยากรู้ว่าการที่ทำให้ใบมันเขียวเข้ม
โน่โน่โน่กิ่งนั้นนะ ว่ะ อืม
มิกซ์สปาร์คเป็นจุลธาตุรวมในรูปของผงฟู อี ดี ที เอ อาจารย์
อืมดูดิ
ก็จะมีตัวแมกนีเซียม
อ่า
หกเปอร์เซ็นต์ มีกำมะถัน
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือเนี่ยหกธาตุเนี่ย
อืม
zinc
ซิง
เหล็กแมงกานีสโบรอนโมลิบดีนัม
โอ้
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้แต่เขามีมาให้ครบหมดเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดมันมีธาตุอาหารมาครบๆแบบเนี้ย
ค่ะ อืม อืม
มันจะทำให้ใบมีความเขียวมากกว่าเกษตรกรก็จะกลัวว่าถ้าใบมันเขียวมากเกินไปหรือว่ามันใบดีเนี่ยมันจะออกดอกได้ง่ายหรือเปล่าหรือว่ามันมีผลกระทบต่อการออกดอกไหม
เออ อืม เออดูดิใบ
ก็เลยเป็นที่มาของการทดลองมิกซ์สปาร์คนี่แหละอาจารย์
อืมพี่พี่ยาเอาใบใหญ่ไหม
โอ้โหใบใหญ่มากอาจารย์
<laughs> ใบใหญ่มากอะแต่ว่าแข็งนะใบหนาเลย
อ่า ครับ แข็งไหม
ใบหนา
ครับ
คือ เอ็น พี เค เนี่ยเราทางดินเป็นหลักเนาะ
ครับ
เออแล้วทางดินส่วน ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงใบสองหรือหลังจากทำสารเนี่ยฝนมันเยอะพี่ยาม
ครับ อ่า
บางทีเราจะให้ปัจจัยทางดินเนี่ยโอ้โหแล้วพื้นที่สวนเราอะพี่ยามมันเทอะลาดเทความลาดชันมันสูงอะ
ครับ
มันเหมือนกระทะคว่ำอะ
อืม
นั้นเวลาเราใส่ปุ๋ยบางทีมันก็ไปกับน้ำแล้วไปกับฝนแล้วเราก็ต้องหาจังหวะของการใช้ทางใบร่วมด้วย
ครับ